สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกระเพาะปลาผัดแห้งกันค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนก็ทำได้ค่ะ เมนูกระเพาะปลาเป็นเมนูที่ขึ้นเหลานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำให้ท่านผู้ชมสามารถทำตามได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือกระเพาะปลาค่ะ ที่เห็นนี่คือกระเพาะปลาแบบเล็กนะคะ หลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าคือแคบหมูซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ มันเป็น ส่วนหนึ่งของปลาค่ะ เป็นถุงลมของปลานะคะ อันที่สองก็คือถั่วงอกค่ะ ขาวๆอวบๆนะคะ ไข่ไก่สองฟอง แต่วันนี้เราโชคดีได้ไข่แฝดนะคะ ก็เลยใช้แค่ฟองเดียวเท่านั้น ต้นหอมซอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เห็ดหอมนะคะ แช่น้ำแล้วหั่นนะคะ แล้วก็อกไก่ค่ะ ตามด้วยกระเทียมประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หั่นหยาบค่ะ เหล้าจีน น้ำส้มสายชู น้ำมันนะคะ น้ำตาลทราย และพริกไทยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องต้มน้ำร้อนไว้นะคะ พอน้ำเดือดได้ที่ เราก็จะใส่กระเพาะปลาลงไป ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของกระเพาะปลานะคะ คนสักเล็กน้อย ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้มประมาณ ห้า นาทีค่ะ เพื่อให้ตัวกระเพาะปลาเขานิ่มนะคะ รวมถึงให้เขาได้คายน้ำมันออกมานะคะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเราจะต้องใส่น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ ช่วยดับกลิ่นคาวของตัวกระเพาะปลานะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ท่านผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาตักตัวกระเพาะปลาขึ้นจากหม้อกัน ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวกระเพาะปลาค่อนข้างจะร้อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำตัวกระเพาะปลาที่ได้ขึ้นมาจากหม้อนะคะ นำมาล้างน้ำนะคะ เพื่อที่จะไล่กลิ่นของน้ำส้มสายชู ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้น้ำไหลผ่านตัวกระเพาะปลานะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆบีบ ในขั้นตอนนี้บีบแรงมากก็ไม่ได้นะคะ จะทำให้ตัวกระเพาะปลาเขาขาดได้นะ เนื่องจากตอนนี้ตัวกระเพาะปลาเขานิ่มแล้วนะคะ นอกจากเราไล่ตัวน้ำส้มสายชูนะคะ เรายังสามารถไล่น้ำมันที่ติดมากับตัวกระเพาะปลาได้ด้วยนะคะ หลังจากเราสะเด็ดน้ำแรกนะคะ เราก็จะต้องมาต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไล่น้ำมันที่อยู่ในตัวกระเพาะปลานะคะ ขั้นตอนนี้ต้มแค่ประมาณสามนาทีนะคะ ในน้ำเดือดจัดนะคะ ค่ะมาถึงขั้นตอนการผัดนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ สังเกตนะคะว่าเราจะใส่น้ำมันไม่มากนะคะ เนื่องจากตัวของกระเพาะปลาเองเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีน้ำมันอยู่แล้วนะ ถึงแม้เราจะต้มน้ำทิ้งไปแล้วสองครั้งก็ตามนะคะ ต่อไปเราจะใส่กระเทียมนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังกระเทียมไหม้ด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ไก่ลงไป ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากเกินไป ผัดไม่ต้องสุกมากนะคะ ไม่งั้นเนื้อไก่ก็จะแข็งเกินไปนะคะ หลังจากนี้เราจะใส่เห็ดหอมนะคะ ผัดให้หอมสมชื่อนะของเห็ดหอม ตามด้วยไข่ไก่นะคะ และกระเพาะปลาค่ะ พระเอกของวันนี้ โอ้ น้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เหล้าจีนนะคะ และพริกไทยดำค่ะ ผัดจนเขาแห้งได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ถั่วงอกนะคะ เมนูนี้ค่อนข้างเป็นเมนูสุขภาพนะคะ เนื่องจากเราใส่น้ำมันน้อยนะคะ สังเกตได้ว่าจะแทบไม่มีน้ำมันติดมาในกระทะเลยนะคะ ความกรอบของถั่วงอกนี่แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบให้สุกมาก บางคนก็ชอบที่มันกรุบๆกรอบๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถ นำขึ้นเตาได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือต้นหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเพาะปลาผัดแห้งของเรานะคะ ง่ายใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูกระเพาะปลาผัดแห้ง เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะ ท่านผู้ชมลองไปทำดูที่บ้านดูนะคะ